ครับวันต่อมานะครับ เราก็จะเดินทางนะครับ ไปสู่ ประตูของ เมืองเลดาลักนะครับ ก็อยู่ที่เมือง Sonamarg ก็ต้องไปเดินทางกันออกไปแต่เช้านะครับ สภาพภูมิอากาศก็ส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้เนี่ยถนนหนทางดีนะครับ แต่ก็มีเหวนะครับเนี่ยอย่าให้หลุดไปแล้วกันนะครับเนี่ยเมืองเขาอยู่ในหุบเลยนะครับเนี่ย เมืองใหญ่ๆ แต่ไม่ทราบว่าเป็นเมืองอะไรนะครับอันนี้ที่เราผ่านมานะครับ ก็ มีจุด แวะจุดนัดพบกันเป็นที่เป็นที่นะครับเขาจะมีสถานที่นะฮะสถานที่จอดรถนะครับ จอดรถด้วย พักรถด้วยพักคนด้วยเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับ ก็ ถ้าเป็น ท่านสุภาพบุรุษนะครับ ในการเดินทางก็โอเคนะครับห้องน้ำก็ข้างทางแล้วครับ สภาพบรรยากาศก็สวยงาม หนาวนะครับ ก็รู้สึก ทุกคนนะฮะมันจะใส่เสื้อกันฝนนะครับข้างทางนะฮะข้างทางก็จะมีร้านขายของชำเล็กๆนะครับ ตามบ้านเขานะครับเนี่ยนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก อะไรมันฝรั่งมันฝรั่งเลอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยมีเยอะแยะมีหลายยี่ห้อนะครับไม่ใช่ว่าเลอย่างเดียว นี่ก็สู่ประตู ไอ เลลาดักนะครับ ประตูเข้าสู่ไอเมืองเลแล้วนะครับ ครับ เมืองเลมันก็เป็นเมือง Sonamarg นะครับเนี่ย สภาพภูมิอากาศก็เป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหมันโหดสุดๆนะครับ นี่ยังเป็นหนทางดีนะครับก็เห็นชาวบ้านนะครับ วัฒนธรรมการแต่งกายเขาความเป็นอยู่ของเขานะครับเนี่ยอันนี้ก็มี ที่พักริมทางนะครับ ก่อนจะถึงในเมืองนะครับเขาก็มีการจอดรับประทานอาหารกัน ก็มีแหล่งน้ำมีอะไรล้างหน้าล้างตาล้างชามล้างอะไรครับ แล้วก็เดินทางกันต่อไปนะครับนี่ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าในเมืองแล้วนะครับนี่ ในสภาพทั่วไปนะครับ ก็เมืองไม่ใหญ่นะครับ เมืองไม่ใหญ่ เพราะว่า มันเป็นเมืองผ่านนะครับ มันเป็นเมืองผ่าน ประชากรก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ลักษณะ บ้านเรือนเขาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาหารนะครับ อาหารก็ที่เห็นนะครับเนี่ยผมก็ไม่ทราบมันเป็นอะไรนะครับ ก็ตามธรรมดาเนี่ยไปที่อื่นเนี่ยน้ำหนักจะขึ้นนะครับ แต่ปลามาอินเดียน้ำหนักลดนะครับ ใคร อยากจะลดน้ำหนักก็มาเที่ยวที่อินเดียได้นะครับ เพราะว่ากินมื้อสองมื้อค่อยชั่วนะครับ อันนี้เนี่ยกิน ว่ากันเป็นอาทิตย์เป็น10 วันอย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้กี่มื้อนะครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับเนี่ย มันก็จะมีที่เบี่ยงริมทางที่จะจอดพักจอดอะไรนี่คงเป็น หม้อแปลงไฟฟ้านะครับที่ใช้พลังงานน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นต้นมะกอกที่ต้น olive นะครับ olive ฮะ นี่ก็เป็นการแต่งกายของ คนในเมืองนี้นะครับนี่เริ่มออกมาแล้วนะครับทางอินเดียเราก็จะมาพักที่โรงแรมนี้นะครับพอจอดรถจอดลา ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ แวะพักรับประทานอาหารอาหารเขาเนี่ยโอ้โหเขาจัดมาอย่างดีเลยนะครับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองจัดมาแบบเต็มหลักสูตรเต็มที่เลยนะครับนี่นะฮะเนี่ย ก็มีข้าวมีแกงมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เนี่ยมันก็ แกงกัวบ้างแกงอะไร มันเป็นรสชาติของเขานะครับเป็นรสชาติของเขา มันอาจจะไม่ถูกปากกับคนไทยคนไทยก็ต้องมีลาดจิ้ม มีพริกน้ำพริกปลาไอ้พริกน้ำปลาอะไรต่างๆอันนี้เขาไม่มีนะครับเนี่ย บาง อาหารบางอย่างก็เป็นพวก เวจิเตเรียนนะครับมังสวิรัตินะครับอันนี้อาจจะเป็นไก่เป็นอะไรก็ว่าไปมีซุปมีอะไร ลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ย แก้หนาวก็อาจจะมีเบียร์มีแอลกอฮอล์นิดหน่อย แต่ที่อร่อยครับคือตัวนี้นะครับเขาเรียกอะไรไม่ทราบผมกินได้ทุกวันนะครับตัวเนี้ย ครับ